สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุลมลัคนาธาตุลมนะคะกุมภ์ ตุลย์ เมถุนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะคะวันนี้เรามาทำหัวข้อแรนดอมกันนะคะ หัวข้อวันนี้นะคะถ้าเราให้โอกาสเขากลับมาจะดีขึ้นหรือพังอีกครั้งหนึ่ง หัวข้อวันนี้ก็จุกๆนิดนึงนะ ก็ถ้าไม่ถูกจริตกับเพื่อนๆคนไหนนะคะสามารถที่จะผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่การพยากรณ์นะคะต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลยนะคะที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ สำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้ผ่านช่องทางภายใต้คลิปนี้นะคะและขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะชื่อโปรแกรมสินแซบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี30วันหากเพื่อนๆชอบประทับใจสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะเอาเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุลมกุมภ์ ตุลย์ เมถุนไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ แรนดอมนะคะถ้าเราให้โอกาสเขากลับมาเขาจะดีขึ้นไหมหรือว่าความสัมพันธ์มันจะพังอีกรอบหนึ่ง สรุปจะดีขึ้นหรือว่าความสัมพันธ์จะพัง หัวข้อจุกมากเลยมาดูสีธาตุลม กุมภ์ ตุลย์ เมถุนราศีเกิดเช็คได้ภายใต้คลิปนี้นะคะ เรามาขอเปิดเป็นสถานการณ์ตัวเขาว่า ถ้าเขากลับมาเพราะเขารักเราจริงหรือว่า เขาแค่กลัวเสียเราไปมาดูสิเขารักเราจริงหรือแค่กลัวเสียเราไปเฉยๆ เขารักเราจริงไหม5ถ้วย Hermit Emperor เขากลัวเสียเราไปใช่ไหม หรือว่าเขารักเราจริงๆแล้วก็มีไพ่อัศวินถ้วย จะบอกว่าทั้งกลัวเสียเราไปทั้งเป็นความรักด้วย ในสายตาของเขาว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่าสำหรับเขามากเลยนะ เขาอาจจะรู้สึกว่า เขาอะไม่สามารถที่จะ move on ไปจากคุณได้ ซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับคุณนะ เหมือนกับว่าตอนเนี้ยคุณลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้วหรือเขาอะอาจจะแบบไม่ได้มีอิทธิพลอะไรกับความรู้สึกของคุณอีกแล้วไหม หมายถึงท่าทางของคุณดูเหมือนไม่ค่อยแคร์เขาเท่าไหร่เลยในขณะที่เขายังลืมคุณไม่ได้เลยไม่ว่าจะนานแค่ไหนเขาก็ลืมคุณไม่ได้ เหมือนคุณเป็น love story โปรดของเขาอะ ที่เขานึกถึงทีไรอะเขาก็มีความสุขนึกถึงทีไรถ้าเขามีโอกาสได้กลับไปเขาก็อยากจะกลับมาหาคุณเหมือนกันนะ แต่เขาอาจจะยังไม่สามารถแบบสื่อสารตรงๆกับคุณได้อะเดี๋ยวเรามาดูซิ เพราะอะไรอะอัศวินถ้วยมาบอกอะไร Judgment เขาอยากเริ่มต้นเรื่องราวความสัมพันธ์กับคุณอะ อยากจะลองคบดูอยากจะกลับมาลองปรับความเข้าใจลองปรับจูนกันดูดูซิว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะสามารถพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นไหม เขารู้สึกว่าอดีตเขาทำไว้ไม่ดีแล้วเขาอยากจะกลับมาชดเชยและทำอะไรให้มันดีขึ้นนะคะ แสดงว่าเขากลัวเสียเราไปด้วย และเขาก็รักคุณจริงๆด้วย คือการกลับมาครั้งนี้เขารู้สึกว่าเขาจริงใจกับคุณมาก และมันเป็นเรื่องที่ซีเรียสสำหรับเขามากๆ คือตอนนี้เขาพยายามที่จะระวังการกระทำของตัวเองเป็นอย่างดีเลยนะ คือไม่อยากให้มันมีอะไรผิดพลาดที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ดีหรือคุณรู้สึกแย่กับเขาอะค่ะ บางทีการที่เขาเจอคุณหรือการที่เขาคุยกับคุณเขาอาจจะดูเก่งๆไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนเราอาจจะเคยมีเรื่องราวความสัมพันธ์กันที่มันฟีลแฟนเนาะมันก็จะดูสนิทสนมกัน แต่พอเขากลับมาอีกรอบคุณรู้สึกว่าเขาเก่งมากๆ เขาดูไม่เหมือนเดิม เขาดูเหมือน ไม่อยากที่จะแสดงอะไรออกมากับเราตรงๆ ซึ่งตัวคุณนั้นน่ะน่าจะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของเขาว่าเขาเก็บซ่อนอะไรบางอย่าง ไม่ได้พูดกับเราออกมาทั้งหมดนะคะ จะเป็นความสัมพันธ์เก่าในลักษณะของคนคุย หรือเป็นลักษณะของแฟนเก่าก็ได้นะคะ เรามาดูกันนะว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณแป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ กวางไม่เห็น นาทีโอเคเห็นละ <laughs> โอเคเมื่อกี้กวางช็อต feel ไปหน่อยเพราะว่ากวางคิดว่ากวางไม่ได้อัดวิดีโอ <laughs> เดี๋ยวพูดจบแล้วทีนี้อ้าวไม่ได้กดอัดตายเลยทีนี้มาดูซิว่า เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณคะธาตุลม ตัวเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณธาตุลม ไพ่6ดาบ ไพ่6ไม้เท้า เขาคิดว่าคุณ move on จากเขาได้แล้วนะ เพราะว่าเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรของคุณในหลายๆอย่าง ที่เขารู้สึกได้ว่าคุณไม่เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นการวางตัวพฤติกรรมที่คุณแสดงออกใส่เขา คุณเองก็ดูห่างเหินเขาเหมือนกันนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราโตขึ้น เราเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้น แล้วการกลับมาของเขาเราก็ไม่ได้ไว้ใจเขาขนาดนั้นเนาะ มันก็เป็นธรรมดาที่คุณจะทำอะไร ให้เขารู้สึกว่าเรารักตัวเองมากกว่านะ ตอนนี้เรามีกำแพงเรามี safe zone ที่ไม่สามารถอนุญาตให้เขากลับเข้ามาล่วงรู้ชีวิตเราได้ทุกๆเรื่องว่าเราทำอะไร อยู่อะค่ะ ประมาณเนี้ย เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเรา เขาคิดว่าคุณเก่ง เก่งมากขึ้นเนาะ ราชินีไม้เท้าเนี่ย เขาให้ความสนใจกับคุณมากขึ้น มันมีหลายอย่างที่คุณเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมจริงๆอะ แล้วคุณดูมีความสุขมากกว่าการที่คุณมีเขาอีกอะ คือตอนนี้เขาอาจจะไม่มั่นใจว่าการกลับมาของเขาจะเป็นความสุขของคุณได้ไหม แต่เขาก็อยากจะพยายามนะ เหมือนเขาคิดว่าเขาอยากจะพยายามพัฒนาตัวเอง ให้คุณเห็นเหมือนกันว่าเขาก็มีศักยภาพที่จะดูแลคุณได้นะ ต่อให้คุณพัฒนาตัวเองมีศักยภาพแบบที่คุณรักตัวเองได้ เขาอยากจะเข้ามาเสริมในส่วนนั้นของคุณ ซึ่งเขาไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นส่วนเกินหรือเปล่า แต่เขาก็อยากลองทำอะค่ะ แล้วก็มีไพ่8ไม้เท้าโอ้โฮคิดแล้วรู้สึกยังไง คือคุณน่าดึงดูดมากตอนนี้คุณน่าขยี้มากๆ ความรู้สึกของเขาอารมณ์แบบอยากขยี้คุณมากๆหมั่นเขี้ยวอะไรประมาณนั้นน่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็บอกเลยว่าเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์อะ ดูเหมือนมีการพัฒนาทั้งภายในภายนอกอะ คุณดูเปลี่ยนไปในแบบที่เวอร์ชัน ในสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน แบบที่เขาไม่เคยเห็นคุณเป็นแบบนี้มาก่อนอะเขารู้สึกมันว้าวมากจากแต่ก่อน คุณอาจจะเป็นคนหัวยุ่งๆหัวฟูๆแล้ววันหนึ่งเขามาเจอคุณอีกทีโอ้โฮคุณดูแบบราวอย่างกับเจ้าหญิงเลยอะอารมณ์แบบนางทาสเปลี่ยนเป็นเจ้าหญิงอย่างงั้นน่ะ อันนี้เปรียบเปรยให้ดูนะ มาดูซิ8ไม้เท้า อัศวินดาบเขาอาจจะมองว่าเนี่ยคือสิ่งที่ไกลเกินเอื้อมเขาไหมล่ะ แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้อะเหมือนเขาไม่ยอมแพ้ที่จะให้คุณไปเจอคนที่ดีกว่าเขาอะ เอาจริงๆเขาต้องการชัยชนะเขาอยากเป็นคนที่ดูดีในสายตาคุณเพียงแค่คนเดียวอยากให้คุณเห็นเขาเป็นฮีโร่เนี่ยเหมือนช่วงเนี้ยอะไรดีๆก็ตามที่เขาพยายามจะแสดงออกมาให้คุณได้เห็นเนี่ยกวางมองว่าเขาแสดงออกมาทั้งหมดเลยนะเขาก็จะงัดในส่วนดีๆให้คุณได้เห็นแล้วก็เป็นคนที่ระวังพฤติกรรมการกระทำกับคุณมากขึ้น อะไรก็ตามที่เคยเป็นข้อเสียในแบบที่คุณเคยรู้จักในข้อเสียของเขาอะเขาไม่เคยแสดงใส่คุณเลยนะดูเหมือนเขาจะเป็นคนใจเย็นขึ้นแล้วก็ active ตัวเองมากขึ้นด้วย บางทีเราก็คิดนะว่าการที่เขาอะแสดงแต่มุมดีๆให้เราเห็นนะเพียงเพราะแค่ว่าเขาอยากได้เรากลับไปหรือเปล่า เขามีความจริงจังกับเราหรือเปล่าแต่บอกเลยว่าความจริงจังมีนะความรักก็มีเหมือนกัน เนี่ยเหมือนอยากจะกลับมาจริงจังจริงๆนะ อาจจะมีข้ออะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วที่วันนั้นน่ะเขาไม่ได้ไปต่อกับคุณน่ะค่ะอาจจะเป็นเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แต่คงอยากจะกลับมาชดเชยนั่นแหละเขาคงได้ไปเรียนรู้บทเรียนอะไรมาระหว่างทางที่เขาแยกย้ายไปเติบโตกับคุณน่ะ หรือเราอาจจะตกลงกันว่าแยกย้ายกันไปเติบโตไปตามหาความฝันอะไรเงี้ยมันทำให้เขาเรียนรู้เลยว่าการไม่มีคุณอยู่ตรงนั้นน่ะมันทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่อยากทำอะไรเลยซึ่งตัวคุณน่ะอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถผลักดันให้เขาประสบความสำเร็จได้ด้วยเหมือนเราเป็นที่ฮีลใจเป็นกำลังใจให้เขาแต่พอวันหนึ่งเขาไม่ได้มีคุณอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาจะทำไปเพื่ออะไร แบบนี้อะค่ะ มาดูกันนะว่าจุดเปลี่ยนอะไรที่ทำให้เขาอยากกลับมาหาคุณในครั้งนี้ธาตุลม มีจุดเปลี่ยนอะไรคะที่ทำให้ตัวเขาอะอยากจะกลับมาหาคุณในครั้งนี้3ถ้วย จุดเปลี่ยนอะไรที่ทำให้เขาอยากกลับมาหาคุณ เขาอยากกลับมาหาคุณตั้งนานแล้ว9ดาบ คุณเอาจริงนะ มันไม่มีจุดเปลี่ยนอะไรที่ทำให้เขาอยากกลับมา เพราะเขาอยากกลับมาตั้งแต่แรก เนี่ย 9ไม้เท้า คุณทั้งคู่อาจจะมีเหตุผลที่ทำให้ความสัมพันธ์ไม่ได้ไปต่อเนาะ แต่ถึงแม้จะเป็นวันนั้นที่เราตัดสินใจจะไม่ไปต่อ เขาก็เป็นคนที่ฝืนที่จะเดินออกมาจากตรงนั้น ทั้งๆที่ใจอะอยากไปต่อ ก็น่าจะแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตกันคนละมุม ประสบความสำเร็จในแบบที่ตัวเองต้องการ ไม่ว่าจะคุณหรือเขา อาจจะมีสิ่งที่เราประสบความสำเร็จที่มันต่างกัน ซึ่งเขาเองก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วเหมือนกันนะ ซึ่งคุณเองก็ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะอยู่จุดนั้นแล้วอะ เขาก็ยังคิดถึงคุณ เขาก็ยังอยากให้คุณน่ะเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของเขาอยู่ดี แล้วบางทีนะ วันนั้นน่ะ ที่เราสองคนแยกย้ายกันน่ะ มันทำให้เขาอะรู้สึกมุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อรีบทำความฝันตัวเองให้เสร็จไวๆอะ และอยากจะกลับมาให้คุณภูมิใจอะค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่ามันทันหรือเปล่า เนี่ย ความสำเร็จของเขา 9ดาบคือความเครียด 9ไม้เท้า 3ไม้เท้า คือระหว่างนั้นน่ะ เขาไม่เคยลืมคุณเลย อาจจะหมายถึงการที่เขาไปเรียนต่อต่างประเทศ ทำงานต่างประเทศ หรือต่างคนต่างไปอย่างเงี้ย คือในนั้นน่ะ ในความรู้สึกนั้น ในความคิดนั้นน่ะ เขาไม่เคยลืมคุณตั้งแต่แรกเลย ยังรู้สึกกับคุณแบบนั้นเหมือนเดิม ก็คือคนคนหนึ่งที่ลืมไม่ได้อะ ไม่ได้ move on ไปไหนเลยด้วยซ้ำไป อาจจะเป็นตัวคุณหรือเปล่าธาตุลมที่ move on ได้แล้วอะ แต่กับตัวเขาไม่ใช่อะค่ะ เขาไม่สามารถ move on ได้อะ ขอดูไพ่9ไม้เท้าสิ เด็กไม้เท้า 1ดาบ เขารู้สึกว่าในแต่ละวันนะเขาผ่านความรู้สึกเหล่านั้นไปได้ยากมากอะ ที่เขาคิดว่าเขาจำเป็นจะต้องลืมคุณ หรือรู้ว่าความสัมพันธ์มันไปไม่ได้อะ เขาต้องใช้ชีวิตแบบเหมือนนึกถึงคุณไปด้วย แล้วก็ต้องแบบใช้พลังกายพลังใจเพื่อประสบความสำเร็จในชีวิตไปด้วย เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะสำหรับเขา แต่เขาก็ผ่านมาได้เนาะ แต่ถามว่าในนั้นยังมีคุณไหม ยังมีคุณเหมือนเดิมทุกอย่างเลย เขารู้สึกว่าแม้ชีวิตเขาจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างเงี้ย แล้วทำไมเขาถึงแบบไม่คิดที่จะมองทางเลือกอื่นหรือช้อยอื่นบ้าง ทั้งๆที่มีคนเข้ามาหาเขาเยอะมากนะ เอาจริงแต่เขาก็ยังแบบหนักแน่นกับความรู้สึกที่มีต่อคุณน่ะค่ะ ขนาดเขาจบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วเนี่ย เขายังไม่ทรยศความรู้สึกของตัวเองเลย และตัวเรารับมือยังไงกับการกลับมาของเขาอะธาตุลม ตัวเราเองอะรับมือยังไงกับการกลับมาของเขาคะ Temperance Tower เฮ้ย 2ถ้วยรับมือยังไงอะ ใจสั่นใจเต้นหรือเปล่าจ๊ะธาตุลม 10เหรียญจะว่าไปคุณเองก็แบบ คือคุณเองก็แบบปากแข็ง ใช่ย่อยนะธาตุลมอะธาตุลมเหมือนคุณเองก็ยังมีใจให้เขาอยู่ดูดิโอ๊ยไพ่แบบ Temperance Tower เนี่ย หวั่นไหว ยังมีใจยังมีเยื่อใยให้อยู่ ลึกๆก็รักเขาแหละว่าไป10เหรียญเข้ามาเอ๊ะหรือว่าคุณมีแฟนไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนคุณมีคนคบใหม่ไปแล้วหรือเปล่า ถ้าคุณมีแฟนไปแล้วมีคนคบใหม่ไปแล้วเนี่ยกวางมองว่าการกลับมาของคนเก่าครั้งนี้อาจจะมีอิทธิพลต่อใจคุณจริงๆแต่คุณเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องคุณอาจจะเลือกในสิ่งที่ มันไม่ผิดศีลธรรมจริยธรรมอะถึงแม้ว่าเราจะยังมีใจให้เขาแต่คุณกับเขาอาจจะคุยกันติดต่อกันในฐานะเพื่อนคนนึงหรือในฐานะที่เราต้องร่วมงานกันหรือทำอะไรร่วมกันอยู่ ตามไพ่นะ2ถ้วยหรือถ้าคุณยังไม่มีแฟนนะธาตุลมเอาเป็นว่าเขามีอิทธิพลกับคุณแล้วโอกาสที่จะวนกลับมาเริ่มต้นกันใหม่กวางมองว่ามีโอกาสเป็นไปได้เลย แต่เพียงแค่ว่าคุณน่ะตั้งกำแพงกับเขาอยู่ นะคะคุณยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้ากลับมาแล้วมันจะมีอะไรที่ดีขึ้นไหมแต่คุณก็มีความคาดหวังอยู่บ้างอะว่ามันจะดีขึ้นคือธาตุลมอะอาจจะเก็บความรู้สึกเนียนนะ ด้วยไพ่ราชินีดาบเนาะ คือต่อให้ใจคุณรู้สึกกับเขายังไงคุณก็จะไม่ออกตัว <chuckles> คือธาตุลมก็จะไม่ออกตัวแรงว่าคุณแบบ ยังมีใจให้อะไรเงี้ยคุณก็จะวางตัวใส่เขามากขึ้นนะคะทำดูเหมือนเข้มแข็งทำดูเหมือนลืมเขาได้แล้วธรรมดาธรรมดาคุยได้ชิลๆไม่รู้สึกอะไรแต่จริงๆอะลึกๆอะคุณยังรู้สึกกับเขาอยู่ โอเค ฉะนั้นการรับมือของคุณก็คือการวางตัวนี่แหละ ก็คือแบบไม่ได้ออกอาการเนาะว่าเฮ้ยดีใจมากเลยที่แบบว่าติดต่อกลับมาหาอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แสดงออก <tsk> อะไรประมาณนั้นน่ะแต่ใจก็เต้นตุ๊บๆแหละ มาค่ะ เดี๋ยวขอดูไพ่ราชินี ดาบหน่อยได้ไหมล่ะ2เหรียญนะคะคุณรักษาระยะห่างกับเขาด้วยเนาะ Magician เป็นเพราะว่าความไม่ไว้ใจด้วย คุณอาจจะใช้วิธีการแบบตอบข้อความช้าๆอย่างงี้นะคะ ธรรมดา ถ้าแต่ก่อนเนี่ย คุณก็จะตอบเขาไวมากคุณใส่ใจในรายละเอียดของเขานะแต่ถ้าเป็นปัจจุบันเนี้ยในเมื่อเราเลิกกันไปแล้วหรือจบไปแล้วแล้วเขาวนกลับมาใหม่อะคุณจะแบบ ตอบคำถามเขาไม่ถี่ ไม่ได้ตอบถี่ๆไม่ได้ทำเป็นเหมือนว่าสนใจขนาดนั้นแต่จริงๆก็แอบสนใจแหละก็แอบเห็นข้อความเด้งมาแต่แบบขอแช่ไว้สัก 2-3 ชั่วโมงก่อนหรือบางทีคุณแช่เป็นวันเลยอะกว่าคุณจะตอบ ข้อความกลับไปอะค่ะ หรือบางกรณีอย่างที่บอกอะคุณเลือกในสิ่งที่ถูกต้องคุณอาจจะมีแฟนแล้วบางคนน่ะต่อให้เขายังทรงอิทธิพลต่อความรู้สึกของเรา อยู่บ้างอะนะคะแต่คุณก็เลือกที่จะโฟกัส กับปัจจุบันเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบันมากกว่าที่จะวนกลับไปในอดีต ต่อให้อดีตมันมีอิทธิพลกับคุณขนาดไหนก็ตามถ้าหากคุณมีแฟนแล้ว คุณก็เลือกหลักของความถูกต้องนะ แล้วคุณก็เหมือนพยายามที่จะเคลียร์เขาออกจากชีวิต แบบรักษาช่องว่างกันเลยอะ แต่อาจจะไม่ถึงขนาดบล็อกหรอก อาจจะพยายามแบบไม่ตอบพยายามแสดงออกจากการกระทำให้เขารู้ว่า เออคุณไม่สามารถกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไม่ต้องคาดหวังที่จะกลับมาเพราะว่าคุณต้องให้เกียรติคนที่เป็นแฟนของคุณเนาะ และอีกอย่างการที่คุณมีใจให้เขาอยู่คุณก็กลัวใจตัวเองเหมือนกันมันก็เลยทำให้คุณต้องรีบตั้งกำแพงใส่เขาไงคะ เรามาเปิดไพ่กันต่อ ตัวคุณเองอะคิดและรู้สึกยังไงกับเขา ตัวคุณเองอะคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะธาตุลม The Sun โอ๊ยไพ่ดีจังเลย คิดและรู้สึกยังไงกับเขา8ดาบ คุณน่ะยังรู้สึกดีกับเขาอยู่เลยแต่คุณปิดใจอะคุณอาจจะพอใจกับชีวิตปัจจุบันเนี้ยของคุณมากๆแล้วอะคือเหมือนกับธาตุลมคุณยังไม่พร้อมเปิดใจให้เขากลับมา เต็มที่อะ แต่คุณอาจจะค่อยๆเผยกำแพงขึ้นทีละนิดก็ได้อาจจะค่อยๆเปิดทีละนิดอย่างเงี้ยแบบค่อยๆเปิดใจทีละนิดอะแต่มันไม่ใช่แบบปุบปับแล้วคุณจะเปิดใจเลยนะคะ คุณยังอยากรักษามิตรภาพความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาในฐานะเพื่อนคนหนึ่งในฐานะแฟนเก่าเนี่ย6ถ้วยเนี่ย โอ๊ยมันเหมือนมีอะไรไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ไหมอะคุณ2คนน่ะเหมือนมีความรู้สึกที่ดีต่อกันอะทั้งคู่เลย เหมือนเป็นความรักสมัยเก่าๆความรักสมัย Puppy Love อย่างเงี้ย อาจจะเป็นสมัยประถมวัยรุ่นอะไรแบบนี้ก็ได้อะแต่เอาเป็นว่ามันเป็นความรักที่ดีเป็นความทรงจำที่ดีในช่วงเวลาหนึ่งมากๆเลยแต่มันอาจจะมีเหตุจำเป็นอะไรบางอย่างที่คุณกับเขาไปต่อไม่ได้อะ แล้วคุณน่ะไม่พร้อมที่จะเปิดใจพัฒนานะยังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะคุณน่ะยังอยากรักตัวเองก่อน นะคะคุณพยายามรักษาใน safe zone ของตัวเองเอาไว้ให้ดีหรือถ้าคุณมีแฟนแล้วนั่นแปลว่าคุณพยายามที่จะรักษาโลกใบเนี้ยโลกใบปัจจุบันของคุณไว้ให้ดีอะแล้วคุณก็ไม่ได้อยากมีปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าด้วย แต่ถ้าคนแบบไม่ได้มีแฟนก็หมายถึงคุณอยากรักษา สถานภาพของการเป็นโสดของคุณไว้อยู่แล้วสถานะที่คุณมอบให้เขาอาจจะเป็นมิตรภาพดีๆหรือให้ได้เพียงแค่ว่าเราเป็นเพื่อนกัน คุณอยากรู้สึกกับเขาด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆตอนเนี้ยแต่ถ้าอนาคตมันจะเป็นความรักไหม คุณก็คงจะต้องใช้เวลาค่ะ มาดูกันนะ Hierophant ขยาย Hierophant หน่อย 7ไม้ เป็นไพ่6เหรียญเข้ามาคุณน่ะยังรู้สึกดีๆกับเขาอยู่บ้างนะเนี่ย ถามว่ามีโอกาสไหมเนี่ยมันมีโอกาสอยู่นะถ้าเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงหรือเขาพยายามพิสูจน์ตัวเองจริงๆอะให้คุณมั่นใจอะว่าคุณจะไม่โดนทิ้งอีก คือคุณอยากพิสูจน์เขาว่าคุณน่ะสำคัญในชีวิตของเขามากน้อยแค่ไหน คุณอาจจะไม่แน่ใจ นะคะคุณก็เลยยังแบบไม่ได้เอาความรู้สึกลงไปเล่นกับเขา แล้วไม่อยากเป็นฝ่ายที่จะต้องรู้สึกทุ่มเทไปก่อนหรือรู้สึกไปก่อนด้วย เนี่ยไพ่แบบเนี้ยถ้าคุณมีแฟนนั่นแปลว่า เนี่ยคุณเลือกที่จะปกป้องสถานะความสัมพันธ์ของคุณณปัจจุบัน คุณเลือกโฟกัสที่ปัจจุบันเลือกความเป็นจริงค่ะ อดีตปัจจุบันนี้อาจจะย้อนไม่ได้นะสำหรับคุณอนาคตมันก็ไม่แน่เหมือนกัน คือมันไม่มีอะไรแน่นอนอะ แต่เราเลือกทำที่มันถูกต้องไว้ก่อนเนาะสิ่งที่ถูกต้องไว้ก่อน มาดูกันนะคะ ถ้าหากกลับมาความสัมพันธ์จะราบรื่น หรือว่าวนลูปกลับไปวนลูปหรือว่ามันจะราบรื่นคะ ถ้าคุณให้โอกาสเขากลับมาความสัมพันธ์จะเป็นแบบไหนจะราบรื่นหรือวนลูปอีก5ดาบ มีปัญหาเนาะ มีปัญหาในเรื่องของความไว้ใจไม่ไว้ใจ5เหรียญนะคะ ความทรมานอดีตที่แบบแบกเอาไว้ justice สิ่งที่มันจะเป็นปัญหากวางมองว่ามันจะเป็นความระแวงนะ การชดเชยที่เขาจะมอบให้คุณเนี่ยมันจะทดแทนกันได้ไหมล่ะ กับอดีตที่คุณเคยเจ็บปวดอะ เหมือนเราจะนึกถึงแต่อดีตในสิ่งที่เขาเคยทำกับเราหรือทำให้เรารู้สึกแย่อะในช่วงหนึ่งอะ เขาเคยทำอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณ ไม่ไว้วางใจเขาอะ ถึงแม้จะมีความรู้สึกรักอยู่บ้าง แต่ถ้ามันขาดความไว้ใจแล้วมันจะไปต่อกันยังไงอะคุณก็จะมองว่ามันจะเป็นการไปต่อแบบไม่มีความสุขเนี่ยถ้าคุณยังไม่ได้ไว้ใจยังไม่ได้เชื่อมั่นในตัวเขา คุณรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ถึงแม้ว่าใจลึกๆจะรักก็ตาม เพราะคุณกลัวความเจ็บปวดคุณกลัวความทุกข์ใจว่าคุณจะต้องแบบ รู้สึกระแวงหรือรู้สึกระวังอยู่ตลอดเวลาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยมันจะมีแต่เรื่องดราม่าหรือเปล่าถ้าคุณยังให้ความไว้ใจไม่ได้คุณก็อย่าเพิ่งแบบตัดสินใจให้โอกาสเขาแล้วคุณก็น่าจะคิดแบบนั้น เพราะไม่งั้นน่ะมันจะเจ็บปวดด้วยกันทั้งคู่ นะคะ สิ่งที่เราควรระวัง ถ้าให้โอกาสเขาอีกครั้งคุณควรระวังเรื่องอะไร ถ้าให้โอกาสเขาอีกสักครั้งเนี่ยเราควรระวังเรื่องอะไรคะธาตุลม ราชาเหรียญเนาะ2ดาบ ความไม่เชื่อมั่นเห็นไหมล่ะ4ไม้เท้า ความไม่เชื่อมั่น หรือถ้าคุณมีแฟนแล้วเนี่ยแล้วคุณเลือกให้โอกาสเขาแน่นอนมันจะเป็นรักซ้อนทันที บางทีคนเก่าๆก็มาในรูปแบบของมือที่3นะบางทีคนใหม่อาจจะไม่ใช่มือที่3ก็ได้ นะเราจะไปตีโจทย์ใครมาก่อนมาหลังนี้ไม่ใช่แฟนเก่าความสัมพันธ์เก่าที่กลับมาก็ เป็นมือที่3ได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่ต้องระวังเนี่ยคือการ ยับยั้งชั่งใจตัวเองอารมณ์ความรู้สึก ให้มันอยู่ในสิ่งที่ถูกต้อง นะคะหรือถ้าหากคุณไม่ได้มีใครสิ่งที่คุณควรระวังในความสัมพันธ์นี้คือความคิดมากของคุณเองความระแวงของคุณเอง เราอาจจะมองไม่เห็นในสิ่งที่เขาพยายามทำเพื่อเรา เพราะว่าเราอคติกับเขาไปแล้ว เพราะว่ามันมีเรื่องราวอดีตที่มันไม่ได้เคลียร์ใจกันจริงๆ มันมีสิ่งที่ค้างคาใจกันน่ะ อาจจะเป็นความเข้าใจผิดก็ได้ ฉะนั้นก่อนที่เราจะตัดสินใจเอาเขากลับมา ก็ลองเคลียร์อะไรเก่าๆที่เราค้างคาในใจให้หมดจดก่อนนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่คุยเรื่องอดีตกันเลย แล้วเราก็รู้สึกค้างคาอยู่แบบนั้นน่ะ ไม่ได้แปลว่าเราให้อภัยกันจริงๆนะ เราอาจจะต้องเคลียร์จุดนั้นก่อน ฉะนั้นความสัมพันธ์มันถึงราบรื่นค่ะ ไม่งั้นน่ะ เราก็จะไปแบบล้มลุกคลุกคลานยังไงก็ไม่รู้ ขอบทสรุป ความรักครั้งนี้ จะเป็นยังไงถ้ายอมเปิดใจอีกครั้ง บทสรุปเลยค่ะ จะเป็นยังไงถ้าคุณยอมเปิดใจอีกครั้ง ธาตุลม บทสรุป 7ถ้วย Lover 9ถ้วย โอเค ถ้าเปิดใจในฐานะคุณมีแฟนแล้ว มันก็จะกลายเป็นรักซ้อน อย่างที่บอกไป ความสัมพันธ์ที่กลับมาก็จะกลายเป็นมือที่3ทันที แต่ถ้าคุณไม่ได้มีใครเนี่ย อย่างที่ไพ่บอก ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงหรอ คุณก็ยังไม่ได้รู้สึกสบายใจอยู่ดีอะ เราก็จะคิดถึงชีวิตที่เราไม่มีเขาหรือเปล่า เรารู้สึกว่า ณ ปัจจุบันนี้เราพอใจในสิ่งที่เรามีแล้วอะ คือไม่ต้องมีเขาเราก็อยู่ได้แล้วไง ธาตุลม คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณยังไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไร ยังไม่อยากให้ใครเข้ามาเป็นส่วนประกอบหนึ่งในชีวิต เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะคุณยังอยากที่จะรักตัวเองไปก่อนอะ คุณอยากที่จะเปย์ตัวเองไปก่อน ทั้งความสุขที่เราได้ดูแลตัวเอง แล้วก็หน้าที่การงานที่เรามีเวลาเต็มที่กับสิ่งนั้น ถ้าการกลับมาของเขาเนี่ยเราให้โอกาสเขา มันเท่ากับคุณต้องแบ่งเวลาไปให้เขาอะ แล้วคุณยังไม่อยากที่จะเปิดกว้างเปิดใจให้เขาขนาดนั้นนะคะ โอเค มาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะ กวางเห็นเป็นชาวมิถุน เห็นเป็นชาวมีน เห็นเป็นชาวสิงห์นะคะ มีชาวตุล มีชาวพฤษภ เดี๋ยวนะ มีชาวอะไรอีกเอ่ย มีชาวธนูนะ มีชาวกัน มีชาวเมษ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ดูไพ่ก่อน โอเค นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้า เราเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย